ลองไปทำดูอร่อยใส่ใบก็ เราไม่ได้ใส่ใบโหระพานะใส่ใบกะเพราแทนนะครับ
เน็ตโผชระเตเตชะยีวจีหนุ่มยมด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีช่วงบ่ายทุกคนนะครับ วันนี้จะทำเมนู เครื่องในไก่นะทุกคนนะ นี่ เครื่องในไก่เป็นกะละมังนะ เครื่องในไก่ผัดใส่หน่อไม้ดองนะทุกคนนี่ หน่อไม้ดองมีกะละมังเหมือนกันนะ บ้านนี้ทานข้าวทีเยอะนะเป็นกะละมังนะทุกคนเพราะว่าน้องๆไม่เยอะนะ แต่พริกแกงเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ดองนะครับทุกคนนะตอนนี้เราจะไปหั่นเครื่องในไก่ก่อน เครื่องในไก่เนี่ยก่อนจะเอามาทำเมนูเนี่ยทุกคน นี่ มีแต่มัน เอาออกก่อนเอาออกให้เรียบร้อยเนี่ยเอามันออก นี่มันเยอะมาก ถ้าไม่เอามันออกเวลาเราผัดคือว่าน้ำมันมันจะออกมาน้ำมันจะเยิ้นจะไม่น่ากินนะทุกคนนะ ดังนั้นไปเอาขูดมันขูดออกให้เรียบร้อยแล้วก็เอาไปหั่น ให้ชิ้นไม่ต้องใหญ่นะทุกคนนะ
Wow!
เราไปหั่นเครื่องในไก่กันก่อนแล้วก็หน่อไม้ก็เราต้องไปล้างก่อนนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับทุกคน หน่อก็ล้างแล้วนะครับทุกคน ล้างแล้วก็ใส่กะละมังเป็นรูๆไว้นะ แล้วก็ใส่ตะแกรงมันก็ได้ให้มันสะเด็ดน้ำด้วยทุกคนแล้วเราไปผัดนะครับน้ำหน่อเสร็จแล้วเราจะหั่นเครื่องในไก่นะทุกคนนะ หั่นชิ้นไม่ต้องใหญ่นะครับ เนี่ยกึ่งเนี่ยทุกคนมันเยอะมากเลยนะ เนี่ยขูดมันออกนะทุกคนนะ มันเยอะเวลาผัดออกมาแล้วน้ำมันออกมาเยอะเลยเนี่ย ต่ออันเนี่ยมันขนาดนี้นะทุกคนถ้า หมดเลยเนี่ยมันจะขนาดไหนมันจะออกมาเนี่ยนะครับ มันออกมาก็เราก็ซอย ชิ้นไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องเล็กนะปานกลางนะให้มันเต็มให้มันเป็นคำๆนะครับ นี่ก็ล้างหั่นมาบ้านเรียบร้อยนะทุกคนเลยเอาไปทำความสะอาดเอาไปล้างนะครับ แล้วเราเทใส่ตะกร้านะทุกคนนะ ใส่ตะกร้ามันสะเด็ดน้ำนะทุกคนนะ สิ่งที่เราต้องเตรียมคือหน่อไม้ดองนะครับทุกคน หน่อไม้ดองล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะ เครื่องในไก่ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยหั่นให้ชิ้นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะครับ ใบมะกรูดนะครับทุกคนฉีกเอาไว้แบบนี้เนาะ พริกแกงนะครับทุกคนพริกแกงกับพริกปั่นนะครับ ใส่น้ำมันให้เล็กน้อยนะทุกคนนะ จะผัดพริกแกงให้หอมก่อนแล้วค่อยเอาเครื่องในไก่ลงนะครับ ผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะครับ พริกแกงเริ่มหอมแล้วใส่เครื่องในไก่นะทุกคน ใบมะกรูด เครื่องในไก่ ใส่ลงไปเลย ใส่น้ำปลาก่อนนะทุกคนน้ำปลานะครับ น้ำตาลทรายนะครับ รสดีนะครับผมปรุงรสนะครับแล้วแต่ชอบนะ ผัดพริกแกงกระทะเนี่ยเราจะไม่ใส่ใบโหระพานะทุกคนเราจะใส่ใบกะเพราแทนนะครับ จะหอมขนาดไหนมาดูกัน เดี๋ยวจะชิมดูก่อนรสชาติจะพอดีเป๊ะไหม พอดีเป๊ะที่ปรุงไว้เมื่อกี้ไม่ต้องปรุงรอบสองนะทุกคนใส่ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่ใบกะเพรานะครับ เป็นอันที่เรียบร้อยเราก็จะปิดไฟนะ โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็ได้หนึ่งเมนูนะครับผัดพริกแกงเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ดองนะทุกคนนะ ลองไปทำดูอร่อยใส่ใบก็ เราไม่ได้ใส่ใบโหระพานะใส่ใบกะเพราแทนนะครับ โอเคนะทุกคน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับทุกคนที่น่าเจอกันใหม่นะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับทุกคน ลาแล้วครับสวัสดีครับ